สียงมาแล้วยังคะออนไลน์ ตอนนี้ภาพและเสียงมาแล้วใช่ไหมคะ กด1เลยนะคะ ถ้ามาชัดเจนแล้วกด1ให้กดส่งนิดหนึ่ง จะได้เริ่มทำการประมูลกันต่อได้เลยนะคะ ภาพและเสียงชัดเจนดีไหมอ่ะมาแล้วขอบคุณมากค่ะ มาดูกันต่อเลย 61ตามบริการคันนี้กับ BYD ค่ะ ปี7ปี2024รถเป็นเกียร์ออโต้ออโต้เซตการพาสมีให้นะคันนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะราคาเปิดประมูลอยู่ที่ 720,000 บาทค่ะ
เชิญได้เลยค่ะ
เชิญได้เลยค่ะลูกค้าค่ะยืนยันราคาเข้ามาได้
เปิดราคาได้
กดรับกดปิดกดราคาได้ออนไลน์เข้ามาแล้วยืนยันราคาได้เลยขอบคุณมากค่ะ720,000ออนไลน์มาแล้วขอบคุณมากนะคะสู้ต่อ bid แข่งขันราคามาต่อกันได้ค่ะ720,000 บาทค่ะ720,000 บาท 720,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
720,000 บาทนับสอง
สอง
ที่หลานสนใจไหมคะมีท่านไหนให้มากกว่านี้รีบตัดสินใจเลย ราคาตอนนี้อยู่ที่ออนไลน์ 720,000 บาท นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ออนไลน์ค่ะ 720,000 บาทออนไลน์ป้ายหมายเลข 30095 30095 ประมูลได้ไปในราคา 720,000 บาท ออนไลน์นะคะ ชมต่อดูต่อได้เลยคุณลูกค้าค่ะ